รู้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราออกเสียงชื่อของกาว UHU ผิดกันมาตลอดเลย จริงดิ เริ่มต้นแบบนี้ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ออกัส ฟิชเชอร์ เภสัชกรชาวเยอรมัน เขาได้ซื้อโรงงานผลิตเคมีเล็กๆ ชื่อว่าลุดวิกฮอส จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ฟิชเชอร์ได้คิดค้นกาวเรซินสีใสๆที่สามารถติดของติดวัสดุได้ทุกอย่าง ใส่หลอดสีเหลืองดำแล้วก็ตั้งชื่อกาวอเนกประสงค์นี้ว่า UHU ซึ่งคำว่า UHU เนี่ยมันก็มาจากการเลียนเสียงนกเขาใหญ่ที่อยู่ในป่า Black Forest ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนี และหลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ที่เยอรมนีก็มีการเริ่มประกวดต่อโมเดลระดับเยาวชนที่มีชื่อว่า Der Kleine Uhu ทำให้กาว UHU หรือว่า UHU เนี่ยกลายเป็นสินค้ายอดฮิต แล้วหลังจากนั้นเจ้าของบริษัทก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น UHU ซะเลย สรุปสั้นๆก็คือแบรนด์นี้เนี่ยเขาชื่อว่า UHU แต่ถ้าเราจะออกเสียงว่า UHU เหมือนเดิมก็คงไม่ติดอะไรหรอก เดินห้างอย่างมีความรู้กับ BizView Plaza